ตำขนมจีนน้ำยาป่นปลาช่อนมาเสิร์ฟแล้วจ้า วันนี้เดียนมากับสูตรขนมจีนที่ใส่ปลาช่อนตำลงไปในพริกแกงทำให้หอมฉ่ำเข้าไปอีก แต่นานๆจะได้ทานทีเพราะว่าปลาช่อนตัวใหญ่ๆสดๆแถวบ้านเดียนเนี่ยหายากมาก วันนี้เดินไปตลาดเจอพอดีก็เลยจัดมาทำซะเลย ใครที่ชอบเมนูขนมจีนน้ำยาต้องเคยทานอย่างแน่นอนเพิ่มความปังด้วยการนำไปตำเคล้ากับสตอและผักพื้นบ้านอื่นๆให้ได้กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ไม่รอช้าจดสูตรตามเลยจ้า ขั้นตอนแรกตั้งหม้อใส่น้ำรอให้ร้อน จากนั้นใส่กระชาย ข่า กระเทียม หอมแดง พริกแห้ง เกลือ ใส่ปลาช่อนลงไปต้มจนกว่าจะสุกได้เลยเมื่อปลาช่อนสุกดีแล้วเตรียมเครื่องไปตำกันจ้ะ ใส่เครื่องทั้งหมดที่ต้มเมื่อครู่ลงในครก จากนั้นโขลกส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากัน เมื่อละเอียดดีใส่เนื้อปลาช่อนแกะไว้ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ โขลกส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากัน เมื่อละเอียดเข้ากันดีแล้วเตรียมไปต้มกันค่ะ ขั้นตอนการต้ม เดียนก็จะใช้น้ำที่ต้มส่วนผสมเมื่อครู่นะจ๊ะ เริ่มร้อนแล้วใส่ส่วนผสมที่โขลกลงไป น้ำปลาร้า คนส่วนผสมให้เข้ากันจ้ะ เมื่อเข้ากันดีใส่ตีนไก่ ตัดเล็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ต้มไปจนกว่าตีนไก่จะสุกค่ะ ระหว่างต้มคอยตักฟองด้านบนออกเรื่อยๆได้เลย จากนั้นใส่เลือดไก่ ต้มไปจนกว่าเลือดไก่จะสุก ระหว่างนั้นตักฟองด้านบนออกนะจ๊ะ เมื่อตีนไก่สุกเปื่อยตามต้องการแล้วยกลงไปพักไว้ก่อน มาต่อที่ขั้นตอนการตำใส่กระเทียมลงในครก พริกแดงจินดา โขลกส่วนผสมให้พอหยาบ จากนั้นใส่น้ำยาปลาป่นที่ทำไว้ลงไปเลยจ้ะ ขนมจีน ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ ถั่วงอก ชะอม สตอ ผักชีลาว กระถิน คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยเถอะเครื่องจุกแน่นเวอร์ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วไปจัดเสิร์ฟกันเลยจ้ะ พร้อมแซ่บจ้าเมนูตำขนมจีนน้ำยาป่นปลาช่อน ทานแซ่บๆกันเลย ใครที่ยังไม่เคยทานต้องลองทำแล้วนะ วัตถุดิบอาจจะเยอะหน่อยแต่เดียนรับรองความแซ่บเลยค่ะ ว่าแซ่บถึงใจอย่างแน่นอน ทำตามเดียนแล้วมาบอกกันนะว่าแซ่บหรือเปล่านะจ๊ะก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า